ดวงไม่ค่อยดี ดวงมันไม่ค่อยดี สมาร์ทบอกว่าปิดไว้ทีวีบริษัทใหญ่ๆทำไมคนดูน้อยกว่าช่องเฟซแม่ลีน่าอ๋อ ไม่หรอกมันขาดทุนเขาขาดทุน106 ล้าน <coughs> ขาดทุนมา15 ปีแล้วทักษิณก็เลยไม่อยากให้ลูกทำ แต่ตอนนี้ก็ตัวเองก็เป็นรัฐบาลอยู่ไง เป็นรัฐบาลอยู่แล้วก็ เงินตรงนี้เนี่ยเอาไปจ่าย คุณสุทธิชัยหยุ่นไปจ่าย ท็อปนิวอะไรแล้วให้มาเชียร์รัฐบาลตัวเองยังจะดีกว่า จริงไหมอ่ะเพราะคนตรงนั้น ท็อปนิวก็มีกนกรัฐวงสุวรรณ ใช่ไหมเจปองอะไรให้มาเชียร์เอาไปจ่ายสนธิให้มาเชียร์ตัวเองยังดีกว่าสนธิลิ้มทองกุลจริงไหมอ่ะ ไปจ่ายท็อปนิวอย่างเงี้ยไปจ่าย คุณสุทธิชัยหยุ่นอย่างเงี้ย คือเอาเงินตรงเนี้ยไปสนับสนุนเขาอ่ะยังจะดีกว่าเพื่อที่จะให้เขาอ่ะมาเชียร์รัฐบาลไง รัฐบาลจะได้อยู่นานๆเนี่ยเข้าใจหรือเปล่า เดี๋ยวปิดแอร์ก่อนรู้สึกหนาวแล้ว รู้สึกหนาวนิดหน่อย ปิดแอร์แล้วเราก็ต้องเปิดประตูให้มันถ่ายเทไม่งั้นมันหายใจไม่ออกคุณผู้ชม แต่วันนี้โมโหช่างแอร์มาก เหี้ยสุดๆเราซื้อแอร์จากกันยงวัฒนาซึ่งเป็นเจ้าของบริษัทที่ผลิตแอร์มิตซูไง ร้านมันอยู่ตรงแถวนี้เองประตูน้ำตรงข้ามกับ ไอ้แพลตินัมอ่ะ แล้วเราก็โทรไปสั่งมันไงเพราะเราซื้อแอร์กับมัน10 กว่าเครื่องตู้เย็นอีก3 เครื่องเครื่องฟอกอากาศอีก3 เครื่อง ทุกครั้งมาช่างดีแต่วันนี้ช่างมาเหี้ยมากมาถึงมาตัวเปล่าไม่ได้ติดเครื่องมืออะไรมาเลยไอ้สัตว์แล้วบอกไหนอะทำไมไม่เอาของมามีปัญหาอะไร มันบอกจะมาดูพื้นที่ก่อนค่อยเตรียมของมา แล้วฉันก็เลยพามันดูดูเสร็จมันจะโกงเงินฉันว่ามันบอกว่า ไอ้ที่จะซ่อม ไอ้ที่จะท่อแอร์10 กว่าเมตรบอกพ่อมึงตายมีบ้านกูเนี่ย แอร์อยู่ตรงเนี้ยไปถึงหน้ากันสาดเพิ่งจะ2 เมตรอ่ะตีเป็นว่ามีขยะตรงนี้4 เมตรและตัวคอยร้อนอยู่ข้างหน้าเลยหน้ากันสาดเลย คิดตามความเป็นจริงอย่ามาโกงกูกูเป็นทนาย ฉันพูดกับมันอย่างนี้เลย เสร็จแล้วเมื่อพูดกับมันแบบกูพูดกับมึงดีๆมามันต้อง safety ไฟมันกลัวแบบมึงต้องกลัวแล้วถ้าตายลูกน้องกูตายแล้วลูกน้องกูเพิ่งทำเสร็จวันอังคาร มึงเป็นใครเป็นแค่ช่างแอร์ ลูกน้องกูเป็นทหารอยู่กระทรวงกลาโหม มียศ เขายังขึ้นไปทำเลยไปทำกับตาลุงแก่ๆอายุ60ถ้าตายมันต้องตายละ คนขึ้นไปล้างแอร์ฉันอยู่บ้านนี้34 ปีไม่มีใครโดนอะไรเลย มันเหี้ยกันยงวัฒนา เจ้าของบริษัทมิโซคุณต้องเอาไอ้ตัวเหี้ยเนี่ยออกจากการเป็นทีมของคุณมันทำให้คุณเสียชื่อเสียงมันจะโกง มันแบบพูดจากับอกกูพูดกับมึงดีๆนี่ไงกูเอาคลิปให้มึงดูไงอธิบายให้มึงฟังไง บริษัทกันยงวัฒนา เป็นเจ้าของบริษัททำแอร์มิซูเลยมันทำแอร์เองเลยผลิตเองเลย คุณปล่อยให้ ทีมงานที่เหี้ยอย่างเงี้ยคุณต้องปลดมันออกมันทำให้บริษัทคุณเสียชื่อเสียง แล้วมันก็หนีไปเลย เนี่ยมันเดินหนีไปเลยฉันก็ส่งไลน์ไปบอกโทรไปเลย เราจ่ายเงินเขาหมดแล้วไง บอกว่านี่ลูกน้องมึงเหี้ย แล้วมันก็โทรมาบอกพรุ่งนี้มาทำ10 โมง บอกมันไม่ใช่แค่พรุ่งนี้มาทำ10 โมงมึงต้องไปจัดการปลดไอ้เหี้ยนี่ออกจากบริษัทมึงด้วยเพราะมันจะมาโกงกู ท่อน่ะเมตรหนึ่ง 5,000 ไงมันจะโกง10 กว่าเมตรก็ 7,000 ไง แต่โกงเรา 7-8 พัน แล้วมันเห็นว่าโกงเราไม่ได้มันก็รีบเพ่นกลับเลยไงไอ้สัตว์สองตัวนั้นน่ะ เหี้ยมากๆตอนเช้า9 โมงกว่าโทรมานัดไป10 โมงไง ฉันรับมันไม่พูดอะไรฉันก็นึกว่าเป็นพวกมิจฉาชีพ ตอนแรกก็จะบล็อกเลยบอกอย่าเลยเว้ยวันนี้เรานัดช่างแอร์ฉันก็เลยแบบลงมาเปิดอะไรแล้วรออีก5 นาที10 โมงฉันก็โทรไป เมื่อกี้โทรมาติดต่ออะไรคะรับไม่ทันค่ะบอกช่างแอร์ครับกำลังออกมาแล้วมาอ่ะ ก็มาสิฉันเปิดประตูนั่งรอเธออยู่เนี่ย แล้วเสร็จแล้วมันก็ มาเกือบ11 โมง มาถึงมาตัวเปล่าไม่ได้ถืออะไรมาเลยสองคนน่ะ ดูความเหี้ยของมัน เจ้าของบริษัทมิตซูดูอยู่นะ คุณต้องสอบสวนเรื่องนี้เลยนะ เกิดการทุจริตในองค์กรของคุณนะ เพราะว่าฉันก็จ้างบริษัทคุณมาล้างแอร์ไม่เคยเจอช่างนิสัยเหี้ยแบบนี้เลย พ่อลูกอ่อนกระชากกระเป๋า แม่ลูกอ่อนขณะไปซื้อนมให้ลูกเพื่อนำเงินไปซื้อนมให้ลูกทีอดก็แฟนบ่นว่าซื้อนมให้ลูกบ้างไอสัตว์ ไม่ทำมาหาแดกนะคะมึง เขาบอก3 จังหวัดอ่านด่วนเลยนะ พัทยาคึกคักทหารอเมริกันเริ่มออกเดินเที่ยว จ้ะ มีจ้ะ ไปด้วยลูกรัก จ้า ฮะ อะไร ผัดวุ้นเส้น แล้วพี่แขกไงสั่งเขามากินประจำไงลูก สาวแชร์ประสบการณ์โรงงานพลุบึ้ม ไฟไหม้ใบหน้าเสียโฉมหนักใจต้องสู้เพื่อมีชีวิตต่อโอ้ยน่าสงสาร โอ้ยน่าสงสารมากเลยดูสิ ดูสิคุณผู้ชมโอ้โห ไฟไหม้ใบหน้าเสียโฉมรูปร่าง โรงงานพลุไม่น่า ไม่ควรให้ทำ ทำเนียบฝุ่นตลบเศรษฐาเรียกสุดาวรรณจิรพรพบด่วนส่วนเสี่ยเฮงดอดขึ้นหลังตึกไทยคู่ฟ้าหลังมีชื่อเสียบนั่งรัฐมนตรีโควต้ารวมใจไทยรักษาชาติมาพร้อมพิชารัตน์ขณะที่พวงเพชรตามมาหลังสะพัดนายกเรียกรัฐมนตรีชื่อหลุดโผเข้าพบด้านเลขาครม.ขึ้นตึกไทยด้วย นายกอ้วนขึ้นเนาะ อ้วนขึ้นอ้วนขึ้น แขกคำผกาเคลื่อนไหวหลังวอยทีวีประกาศปิดกิจการไม่ต้องเป็นกังวลโลกยังไม่แตก ใช่ พี่แขกก็มาเปิดโซเชียลของตัวเองเลย เปิดโซเชียลของตัวเองเลยค่ะพี่แขก เปิดโซเชียลตัวเองเลย <coughs> อาจารย์วิโรจน์อารีอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ผู้จัดรายการไว้ทีวี ใจหาย ทนายตั้มยื่นหนังสือค้านตั้งชุดช่วยงานกรตร.หลังมีบางนายเคยเป็นอริกันตั้งข้อสงสัยยื้อเวลา
คลิปชัดเจนนะครับ หลักฐานมัดตัว ครับดำเนินคดีที่สน.ประเวศ CEO สาวคนนี้พยายามขัดขืนครับที่สำคัญคือพยายามติดสินบนตำรวจแต่ตำรวจบกจรบกจราจรไม่
ยังเขายังไม่ได้อามเขาติดที่ไหนเขาแค่คุย ถ้าติดหมายความว่าเขาเอาเงินให้แล้วเขายังไม่ได้ยื่นเงินอะไรเลยเขาพูดแค่ว่าขอเคลียร์ขอเคลียร์ขอเคลียร์ ไม่ได้ติดสินบนติดสินบนที่ไหนเขาพูดแค่ว่าขอเคลียร์ เสี่ยเฮงดอดขึ้นตึกไทย หลังสะพัดนั่งรัฐมนตรี นายกเรียกรัฐมนตรีหลุดโผเข้าพบ เอาอีกละตัวเดียวในโลก ลิซ่าแบล็คพิงค์ ฉันว่านางคงโดนจ้างมาเป็นพรีเซนเตอร์หรือเปล่า โดนจ้างมาเป็นพรีเซนเตอร์แหละเชื่อสิ นางโดนจ้างมาเป็นพรีเซนเตอร์ เพราะเดี๋ยวนี้ถ้ามันแบบมันต้องแบบ <coughs> เป็นพรีเซนเตอร์แบบไม่ตั้งใจอ่ะ ไม่ได้ตั้งใจจะขายของอ่ะถ้าตั้งใจมันขายไม่ได้ต้องแบบไม่ได้ตั้งใจอ่ะ บิ๊กต่ายยันไม่เคยหลอกนายกส่งบิ๊กโจ๊กกลับตล.แล้วให้ออกย้ำไม่เคยเป็นคู่ขัดแย้งกับใคร เขาบอกว่าโหรวสุเปิดคำทำนายดวงสี่ราศี ดาวพฤหัสย้ายรับผลกระทบในทางที่เสีย เดี๋ยวมาดูให้นะว่ามีราศีอะไรบ้าง ราศีเมษ และราศีตุล ราศีมิถุนและราศีธนูสี่ราศีค่ะ โอ้ย คงไม่ได้กินแล้ววันนี้กินสองมื้ออิ่มแล้ว มีอุ่นในนั่นน่ะแกงจืดปลาหมึกยัดไส้หมูสับอ่ะ อยู่ในไมโครเวฟไม่มีปัญญาขึ้นไปยกมันเหนื่อยก็เลยช่างหัวมันเดี๋ยวก็จะปิดร้านแล้วก็จะขึ้นไปเอาแช่ตู้เย็นละ ลูกเกด ควงสามีและน้องสกายภูมิใจ ลูกชายคว้าแชมป์ประเทศไทยกีฬาว่ายน้ำ โอ้ยลูกชายนางสูงมากเลย ดูดิ คือลูกเกดเป็นคนสูงแล้วแต่ลูกชายนางดูสิ ฮัลโหล ค่ะ ค่ะ อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะ
คุณแม่สบายดีนะ เดี๋ยววัน